เหตุแห่งความสุขของคฤหัสถ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าความสุขของคฤหัสถ์ จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุสี่ประการ หนึ่ง ความสุขจากการมีทรัพย์ คือเมื่อคนเรามีความขยันหมั่นเพียร มีความตั้งใจที่จะทำงานให้เกิดความเจริญก้าวหน้า และมีผลงานในการปฏิบัติหน้าที่ของตน ก็จะทำให้หน้าที่การงานและรายได้สูงขึ้น มีทรัพย์สินเงินทองสะสมไว้ เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เพื่อวันข้างหน้าต่อไปเถิด ท่านจะประเสริฐที่สุด สอง ความสุขจากการใช้ทรัพย์ เงินทองนั้นไม่ได้หามาได้ง่ายเลย หามาด้วยความเหนื่อยยากด้วยกันทุกคน จะเกิดความภูมิใจ อิ่มเอิบใจว่าตนได้ใช้ทรัพย์ ที่ได้มาด้วยความชอบธรรมนั้น นำไปใช้ทำประโยชน์ ทำกุศลผลบุญต่างๆ และนำไปซื้อของใช้ที่จำเป็นต่อชีวิต หรือสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ให้เป็นหลักฐาน ที่มั่นคงแก่ชีวิตยิ่งขึ้นต่อไปเถิด สาม ความสุขจากการไม่เป็นหนี้ การที่เราหาทรัพย์สินมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก จะต้องระมัดระวังรักษาทรัพย์มิให้สูญหายไป จะทำสิ่งใด ก็ต้องรู้จักแบ่งทรัพย์ให้ถูกต้องเป็นสี่ประการ คือ เพื่อตนเองและครอบครัว ทำบุญทำกุศล และส่วนรวมหนึ่งส่วน เพื่อธุรกิจการงานสองส่วน เพื่อสะสมไว้เป็นทุนสำหรับชีวิตในอนาคตอีกหนึ่งส่วน ฉะนั้น เมื่อจะนำเงินนั้นมาลงทุน หรือดำเนินการใดๆ ก็ต้องคำนึงถึงหลักสี่ประการนี้ ถึงแม้ว่าจะเพลี่ยงพล้ำ ก็ไม่เกิดเป็นทุกข์ การที่ทำธุรกิจเกินตัว หรือการใช้จ่ายเกินตัว จะทำให้เกิดเป็นหนี้ขึ้น การเป็นหนี้นั้น นอกจากจะทำให้ชีวิตตัวเองไม่มีความสุขแล้ว ยังทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขด้วย สี่ ความสุขเกิดจากความประพฤติไม่มีโทษ ถ้าเรามีความประพฤติสุจริต ไม่บกพร่องเสียหาย ทำมาหากินในทางสุจริต ใครๆติเตียนไม่ได้ ทั้งกาย วาจา และทางใจ เราก็เกิดความสุข ความภูมิใจ ผู้ที่มีความประสงค์จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธองค์ตรัสว่า ความสงบเป็นสุขอย่างยิ่ง คนที่มีจิตใจสงบ ไม่วุ่นวายกับสิ่งใดๆ มีความตั้งใจและสมาธิแน่วแน่ดีในพระกรรมฐาน จะทำแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้น และมีความตั้งใจที่จะทำงานของตนให้ดียิ่งขึ้น ไม่ทำความชั่ว ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น และไม่อยากได้ของผู้อื่น เลี้ยงชีวิตโดยชอบ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขและความสงบขึ้น ส่วนผู้ที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สติปัญญาก็จะเกิดขึ้นจากความสงบนั้น และบรรลุถึงการปฏิบัติธรรมในที่สุด อย่างที่มาเจริญกรรมฐานด้วยความถูกต้อง และความสุขใดเสมอด้วยความสงบไม่มีแล้ว ท่านทั้งหลาย สิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปกติ บุคคลที่มีจิตใจเป็นปกติ ย่อมมีความสุขและความสงบ มีความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ส่วนผู้ที่มีจิตใจที่ผิดปกติ ก็จะเกิดโทษทุกข์ทรมาน และเกิดความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นนานับประการ ความปกติจึงทำให้คนพบกับความสันติสุขและไม่มีโทษ ความเป็นปกตินี้ พระพุทธศาสนาบัญญัติว่า เป็นศีลที่โยมนั่งกรรมฐาน ถือเป็นศีลก็คือความเป็นปกตินั่นเอง บางท่านที่ไม่รู้จักคำว่าศีล อีกในหนึ่งไม่รู้จักคำว่าศีลคืออะไร เลยสิ้นกำลังใจที่จะรักษาศีล แต่ความจริงแล้ว ศีลแปลว่าปกติ ก็มีเรื่องอยู่ว่า ก่อนพุทธกาลครั้งสมัยนั้น ศาสนามีมาก เขามีอยู่ก่อนสมเด็จพระชินวร บรมศาสดาทรงอุบัติขึ้นมาทีหลัง จะไปที่ไหนก็ดี เวลานั้นในเขตประเทศอินเดียต้องพูดกันถึงศาสนา ถือว่าเป็นสมัยที่คลั่งศาสนา และเวลานี้ก็ยังคลั่งอยู่ คนที่นับถือศาสนาต่างศาสนากัน ก็เป็นชาวอินเดียเหมือนกัน รบกันในเรื่องศาสนานี้ เป็นปีที่แล้วในสมัยก่อน ก็ยังมียกทัพมารบกัน ก็เรื่องการนับถือศาสนา ถ้าใครถือศาสนาของศาสนาใด ก็นับถือศาสดานั้นเป็นสรณะที่พึ่ง ถือว่าของตนดีกว่า ในสมัยต่อมา สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วเสด็จไปที่ใด ทรงสอนบรรดาพุทธบริษัทใหม่ๆ แล้วเขาก็ถามกันว่า ทำอย่างไรจึงจะมีความสุข ทำอย่างไรคนเราจะมีทรัพย์สมบูรณ์ ใช้ได้ไม่ขาด ทำอย่างไรจิตใจของคนจึงจะสบาย จิตใจจะสงบ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงแสดงเรื่องศีลว่า ตามธรรมดาของคนนั้น ต้องการอยู่เป็นสุข คือไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกาย ไม่มีใครต้องการให้ใครมาเข็นฆ่าเรา ทรัพย์ของเรามีอยู่ ก็ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่ง มาลักขโมย บังคับขู่เข็นเอาทรัพย์สินไป คนที่มีคนรัก มีสามีภรรยา และคนที่รัก บุตรธิดา ลูกหลานเหลนก็ตาม ก็ไม่ต้องการให้ใครมาข่มเหงน้ำใจ วาจาทุกอย่างที่เราได้ฟัง ต้องการให้คนที่มาพูดกับเรา พูดแต่ความเป็นจริง เพราะเราต้องการอย่างนั้น ทรงกล่าวว่า ทั้งชายและหญิงเหมือนกันหมด คือไม่มีใครต้องการเป็นคนชั่ว องค์สมเด็จพระบรมศาสดา จึงทรงกล่าวว่า ดูกรท่านผู้เจริญ ถ้าทุกคนต้องการมีความสุข ให้ปฏิบัติตามดังนี้ หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี ขอให้ทุกคนงดเว้นเบียดเบียนทางร่างกายซึ่งกันและกัน อย่าประหัตประหาร อย่าเข็นฆ่าซึ่งกันและกัน นอกจากนั้น ให้เอาจิตตั้งอยู่ในความเมตตากรุณาทั้งสองประการนั้น จึงจะส่งผล องค์สมเด็จพระทศพลทรงกล่าวว่า จงอย่าฆ่ากัน จงอย่าทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน แต่ว่าการที่จะไม่ทำอย่างนั้น ต้องเอาจิตใจประกอบไปด้วยเมตตา คือความรัก คิดเสียว่าเราเกิดมา เรารักตัวเราเพียงใด คนทั้งหลายก็มีความรักตัวของเขาเพียงนั้น เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกายของเรา เขาก็ไม่ต้องการให้เราเข็นฆ่าเขา ทั้งนี้องค์สมเด็จพระศาสดาจึงกล่าวว่า ทั้งคนและสัตว์ ต่างเว้นการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน เว้นการเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ต่างรักกัน ต่างสงสารกัน ทุกคนก็จะมีความสุขทั่วหน้า สอง อทินนาทานา เวรมณี องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่า ทรัพย์ของเรา เราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมาลักขโมย ทรัพย์สินของคนอื่น เขาก็เช่นเดียวกัน เขาก็หามาได้ เขาก็ต้องการกิน ต้องการใช้ของเขาเอง ถ้าเราไปยื้อแย่งของเขา เขาก็โกรธ เขาก็ไม่พอใจ ฉะนั้น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถศาสดาจึงกล่าวว่า เราควรจะระมัดระวัง เรื่องการที่ไม่ยื้อแย่ง อยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่น มาเป็นทรัพย์สมบัติของตนเอง คือมีความยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม เรียกว่าสันโดษ ไม่ใช่ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่แล้ว ให้ยินดีในทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ด้วยไม่ไปคิดโกง ไปลักขโมยใคร และไม่เบียดเบียนทรัพย์ของคนอื่น ทรัพย์ส่วนนั้นเราพอใจ แต่ทว่าเรามีสันโดษโดยอยู่เฉยๆ ในข้อนี้ก็ไม่ไหว องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่า ต้องแก้การอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นด้วยการให้กัน การอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น เป็นการอยากดึงเข้ามา การให้เป็นการผลักดันออก การให้ทานนั้นประกอบด้วยเมตตา ความรักกรุณา ความสงสารเหมือนกัน แต่ถ้าว่ามาถึงข้อนี้ เราก็เพิ่มสันโดษเข้ามาด้วย เพิ่มทานบารมีเข้ามาด้วย รวมความว่า ถ้ารักษาศีลข้อนี้เป็นปกติทุกวัน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็จะต้องคิดไว้เสมอว่า ถ้าไม่เกินวิสัยที่จะให้ได้นี้ เราจะช่วยได้ ไม่ว่าใครทั้งหมด คนก็ดี สัตว์ก็ดี ถ้าหันหน้าเข้ามาหาเรา และมีความทุกข์ยาก เราจะสละทรัพย์ที่มีอยู่ตามสมควรให้ทันที จะคิดไว้อย่างนี้ ถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องให้ ถ้ามีก็ให้ไป เราก็ไม่มีเหลือกิน เราก็ไม่ต้องให้ หากใจมันเกิดอยากจะให้ จะต้องไม่เกินวิสัยที่เราจะให้ได้ ถ้ากำลังใจของพุทธบริษัททรงอยู่อย่างนี้ได้ ชื่อว่าเป็นผู้เจริญจาคานุสติกรรมฐานประจำใจ ศีลข้อนี้ก็บริสุทธิ์ ถ้าเราไม่ลักขโมยใคร ไม่ทำร้ายร่างกายใคร ไปไหนก็มีแต่คนรัก เขาไว้วางใจเรา ของที่เขาฝากไว้ เราก็ไม่โกงของเขา เผลอเราก็ไม่ลัก เป็นอันว่าไปที่ไหนก็ตาม ก็ไม่มีใครสะดุ้งหวาดหวั่นว่าเราจะต้องทำร้ายเขา เราจะลักขโมยเขา ไปที่ไหนก็มีแต่ความสุขความเจริญ สาม กาเมสุมิจฉาจาระ เวรมณี องค์สมเด็จพระรามาธิบดีทรงกล่าวว่า คนที่เรารักไม่ใช่เฉพาะสามีภรรยา หรือบุตรก็ดี ธิดาก็ดี คนในปกครองก็ดี ทุกคนเขาก็หวงแหน ทุกคนเขาก็มีความพอใจ อย่าไปละเมิดสิทธิ ให้สู่ขอกันตามประเพณี ถ้าผู้ปกครองอนุญาตก็ใช้ได้ เป็นที่ถูกใจ สร้างความรักซึ่งกันและกัน อย่างนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่า เป็นปัจจัยของการมีความสุข ถ้าในระหว่างสามีภรรยา บุคคลอื่น เราต้องถือสันโดษอยู่ข้อหนึ่งว่า สามีของเขาก็ดี ภรรยาของเขาก็ดี เป็นที่พอใจของเขา เราจะไม่ละเมิดสิทธิของสามีภรรยาของบุคคลอื่น เพราะเป็นที่รักของเขา ถ้าทำได้อย่างนี้ก็มีความสุขในปัจจุบันเช่นเดียวกัน สี่ มุสาวาทา เวรมณี องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่า วาจาที่รับฟังเราต้องการความจริงใจ คนไหนพูดจริงกับเรา เราก็รัก เราก็นับถือคนนั้น ถ้าเราไปพูดไม่จริงกับคนอื่น เขาก็เกลียด ถ้าเราพูดแต่ความจริง เขาก็ชอบ ฉะนั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ต้องมีสัจจะความจริงใจด้วย และต้องมีเมตตา คือความรัก มีความสงสารซึ่งกันและกัน สองประการเข้ามาควบคุมจิต ตั้งใจว่าเราจะพูดแต่ความจริง ถ้าไปไหนเราพูดแต่ความจริง ทุกอย่างก็เป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไป การที่เรามีแต่ความสุขก็เป็นที่รักของบุคคลอื่นทั่วไป ห้า สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณี พระชินสีบรมศาสดาตรัสสอนว่า คนที่ไม่ต้องการเป็นโรคประสาท ไม่ต้องการมึนเมาสติฟั่นเฟือน ถ้าไม่ต้องการอย่างนี้ละก็ ขอจงพากันรักษาศีลเจริญกุศลภาวนา ตั้งสติเอาลงตัว คือตัวเราอย่าดื่มสุราเมรัย เพราะสุราเมรัย ดื่มเมื่อไรก็ชั่วเมื่อนั้น ดื่มมากก็ชั่วมาก ดื่มน้อยก็ชั่วน้อย ที่เขาบอกสุราแปลว่ากล้า คือกล้าทำทุกอย่างในด้านความชั่ว บางอย่างเราไม่เมาเราก็ไม่พูด ในบางกรณีเราไม่เมาเราก็ไม่ทำ เพราะทำแล้วมันอายชาวบ้านเขา ไม่น่าจะทำ ไม่น่าจะพูด แต่พอดื่มสุราเข้าไปหน่อย มันพูดได้ ทำได้ทุกอย่าง รวมความว่าสิ่งที่เรารังเกียจ เมื่อเราไม่เมาเราก็ไม่ทำ เพราะมันเลว พอดื่มสุราเข้าไปแล้ว เรากล้าทำกล้าเลว และความกล้านี้ก็เป็นความกล้าชั้นต่ำ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า นี่เป็นเรื่องของศีลที่พระบรมศาสดาตรัสว่า สีเลนะสุขติงยันติ ถ้ามีศีลในใจก็มีความสุข ไม่มีความเดือดร้อน การทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันก็ไม่มี แต่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน อีกข้อหนึ่ง สีเลนะโภคะสัมปทา ถ้าเราไม่รุกรานชาวบ้านเขา ไม่ไปลักขโมย ไม่แย่งคนรักเขา ไม่โกหกมดเท็จเขา ไม่ดื่มสุรายาเมา เรื่องร้ายมันก็ไม่เกิด พอเรื่องร้ายมันเกิดขึ้นมาเมื่อไร มันก็ต้องจ่ายทรัพย์พิเศษเมื่อนั้น เมื่อเรื่องร้ายไม่เกิด ทรัพย์ก็ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องสิ้นเปลือง ทรัพย์มีอยู่เท่าใดก็พอ มันมีน้อยก็พอใช้ มีมากก็พอใช้ เพราะความทะเยอทะยานไม่มี ก็ว่ามาถึงข้อที่สามอีกว่า กาเมสุมิจฉาจารา การไปรุกรานความรักของคนอื่นมีโทษมาก เขาตามเข่นฆ่า เขาเป็นศัตรู ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็เดือดร้อน ต้องหนีหัวซุกหัวซุน หรือมิฉะนั้นก็ถูกจับลงโทษทัณฑ์ มันก็เสียสตางค์ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องหนีชาวบ้าน เราประกอบการงานปกติ ทรัพย์มันก็มีมาก หาได้ตามปกติ ถ้าต้องหลบต้องหนีเขา หาทรัพย์ไม่ได้ ก็ต้องกินของเก่าไป ถ้าไม่มีการถูกจับหรือพิพากษาลงโทษใดๆ ทรัพย์สินทั้งหลายมันก็ไม่เปลือง รวมความแค่นี้ ทรัพย์มันก็สมบูรณ์ทุกประการ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกัลปวสาน ที่ท่านทั้งหลายได้มาบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญทาน ศีลภาวนา ท่านสาธุชน ก็อุตส่าห์ตั้งใจบำเพ็ญทาน ศีลภาวนา ในข้อสี่ เราพูดจริงทำจริง ไม่โกหกมดเท็จ ไปพูดกับใครเขาก็เชื่อ ถ้าเป็นการบังเอิญอย่างหนึ่ง ทรัพย์ของเราไม่พอจะไปหยิบยืมใคร ใครเขาก็เชื่อใจเราอยู่แล้ว เชื่อความสามารถ เชื่อความมั่นคงของเรา เราก็ขอยืมเขาได้ไม่เดือดร้อนในการหาทรัพย์ สำหรับข้อห้า สุราเมรัย ยาฝิ่น เฮโรอีน ถ้าเรายังกินไม่อิ่ม ในเมื่อเรากินไม่อิ่มแล้ว เอาเงินที่หามาได้ไปใช้ในเรื่องนั้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ได้ทำให้ครอบครัวของเราร่ำรวยขึ้นมาเลย ถ้าเราจะงดกินเหล้าวันละสิบบาท ปีหนึ่งก็ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท เห็นง่ายๆ เราจะได้เอาเงินจำนวนนี้มาใช้จ่ายภายในครอบครัว พระบรมศาสดาตรัสย่อๆว่า สีเลนะโภคสัมปทา ก็เป็นอย่างนี้ ถ้ามีศีล ทรัพย์ของเราก็ไม่เดือดร้อน ตัวเรา ร่างกายของเราก็ไม่เดือดร้อน พระบรมศาสดาตรัสว่า สีเลนะนิพพุติงยันติ แปลว่า มีอารมณ์สงบ ในเมื่อเรามีทรัพย์สินใช้สบาย ใจเราก็สงบ กล่าวถึงอานิสงส์ศีลในปัจจุบันชาตินี้ ชาติหน้าไม่ต้องพูดกัน ชาตินี้ดี ชาติหน้ามันก็ต้องดี ชาตินี้เลว ชาติหน้าก็ต้องเลว เราจะเลือกเอาทางไหน วันนี้ขออนุโมทนาสาธุการ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศล โปรดประทานพรให้ท่านทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน และจงเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกัน ทุกรูปทุกนาม ณ โอกาสบัดนี้เทอญ ที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นลิขิตของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือกรรมลิขิต ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องสุขใจที่ได้ฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาล สวัสดีค่ะ